วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องทั่วไปกันบ้างนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลครับนำอาร์เซนอลห่างถึง13คะแนนนะก็ต้องแฟนผมก็อยากคุยด้วยเยอะนิดนึงนะแต่แฟนทีมอื่นอยากไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเหมือนจบแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ปัญหาของแฟนลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับว่าปีนี้จะแห่ถ้วยที่ไหนฮะไปฉลองกันที่ไหนแล้วนะครับเริ่มต้องคิดกันได้แล้วนะครับว่าคุณจะฉลองกันที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วประเด็นที่มองต่อมาครับคือเป็นเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับจะได้บัลลงดอร์ด้วยไหมโมซาลาห์เนี่ยกำลังทำสถิติแซงแอนดี้โคอารันเชียเลอร์ทิเรียองลีพวกเนี้ยนะครับที่เขามีสถิติพรีเมียร์ลีกครับมาหลายปีอ่ะแล้วกำลังจะโดนโมซาลาห์ทำลายนะครับในเวลานี้ก็มีคนเบรกเหมือนกันนะอย่างชาลาไดอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับออกปากยันโมซาลาห์เลยไม่มีสิทธิ์คว้าบัลลงดอร์นะครับในปีนี้หลังเกิดเหตุการณ์ยุ่งอย่างนี้ปีก่อนแล้วมองว่าไอ้รางวัลบัลลงดอร์ไม่ควรอยู่ในพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยนะครับบังโงเนี่ยยิงไปแล้ว30ประตูนะครับแล้วก็มีส่วนร่วม20กว่าแอสซิสต์นะครับแล้วก็อาร์เตต้าครับก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับหลังจากที่ห่างกันเป็น10ต่อแต้มก็ยังเอาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ต้องข้ามศพผมไปก่อนโอ้ยพูดคำนี้เลยนะความยากมีมากขึ้นเมื่อกว่า3วันก่อนตอนที่คุณจะไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณต้องทำอะไรพิเศษกว่าหากคุณจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยสถานการณ์ที่เราเจอเวลานี้คุณอาจต้องทำสิ่งไม่ใครทำมาก่อนในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอาร์เตต้ากล่าวนะครับอื่นใดก็ช่วงนี้อาร์เน่สล็อตโดนแบนนะครับจากการที่ไปมีปัญหากับไมค์โอลิเวอร์นะครับโดนแบนในนัดที่เจอนิวคาสเซิลล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็จากเซาท์แฮมป์ตันนะฮะก็โดนแบนแถมโดนปรับเงินด้วย 70,000 นะครับอ่ะวันนี้เรื่องราวพูดคุยก็มีประมาณนี้ครับก็ลิเวอร์พูลเริ่มคิดนะครับว่าจะไปแห่ถ้วยอะไรกันที่ไหนนะครับไปฉลองกันที่ไหนนะครับแชมป์20 สมัยนะครับก็เตรียมตัวได้ครับแฟนหงแดงจริงๆก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนะฮะจริงๆผมก็แอบเป็นแฟนหงแดงนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ